อีอันนี้มันฮักผมหลายเด้อครับ ให้ไปไสมันก็บ่ไปเด้อ บ่แม่นว่าผมข่มคอไว้เด้นะ มันก็บ่ไปคือเก่า เห็นบ่ มันบ่ไป ของมักพ่อหลาย เออ นอนนำกูนี่นะมึง นอน เอาไปแต่มันได้นะ พอได้นอนก่าย บ่ไปไส กลางคืนนอนก็อยู่ท่านี่แหละ บ่ไปไสเลย เฮ็ดให้น้อง เฮ็ดท่าใดก็ได้ มันฮักหลาย แต่มึงฮักกูหลายบ่ฮะ นั่น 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 เริ่มก่ายขึ้นมาแล้วบัด นั่น นั่น มันฮักหลาย อีประสาท อย่าเฮ็ดของกู อีประสาทใหญ่ ความดื้อน่ะ กัดพุงกู อีแท้ใจ กูสิฟาดเอาเด้อบาดนี้ ดื้อคัก บ่ยอมไปเล่นนำไผเด้อครับ ว่าแต่พ่ออยู่นอนอยู่ไสก็ต้องอยู่นำ มันเป็นหมาฮักเจ้าของแฮง อีแทนใจได้ฮัก ฮักผมนะครับ มึงไปหาเล่นกับบักดำไป บักดำนอนอยู่กับเด็กน้อยไป แต่ก็ไปเอิ้นว่า เออ กูเจ็บกู อย่ากัดกูทีหลัง คันสิมาหยอกกูก็อย่ากัด ตีนใหญ่มึงนั่น โอ้ เออ เออ เอา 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 เบิ่ง เบิ่ง เฮ็ดอีหยังกู เฮ็ดดื้อคักแท้ดอก มันดื้อ มันดื้อนะครับ ดื้อแล้วมันก็บ่ยอมไป เอ้ย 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 บ่ยอมไปเล่นทางอื่นเด้ มันสิมาหยอกกับผมนะ นะ บัดนี้เขา โอ้ย ขึ้นนอนโคบ่ได้บาด <laughs> มึงหยอกคนแม่กูเนี่ย มันก็หยอกอยู่นะ บักดำมึงเมียนมาได้ไหม เออ ว่าถ้าใจเว้ย มึงเสร็จบาดดีดี มึงเฮ็ดพ่อกูบ่ <laughs> มึงเฮ็ดพ่อกูบ่ ว่าดีดี บ่ตีงนี่บาดเลยครับ บักดำว่า มึงมาขึ้นโคมกูอย่าลงไปแม่ เออ เอาบักดำจัดการมันเลยดาว ดาว จัดการมัน เร็ว จัดการมันเร็วดาว ม้วนมันเลย เออ ม้วนมันเลย เออ มึงขึ้นกู อย่าเฮ็ดของกู แม่นกูเจีย <laughs> อย่าดิไปบัด มึงติล่ะ ว่ากันจังซี่ติล่ะ มันก็ได้นอนโคมนอนเบียดได้สิก็มีแฮงเด้ เออ เอา เอา กัดขาบาดนี้ เอา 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 ไปเวียนเขาเด้อบาดนี้ เอา เอา อีตัวน้อยๆก็มาตอนไหนนี่ บ่เห็นอีปีไว้ โอ้ย กูนอนก็บ่เป็นสุขดอกพวกห่านี่ มึงมากวนนะครับ นอนก็บ่เป็นสุข เอา เอา โอ้ย มาเหยียบกูอีก บักอันนี้ก็ได้ บักดำ มึงกวนกูได้ดิ เฮ็ดหยังลูก นั่งลงดินะ บ่ นั่งลงคุยกันดีๆ ถ้ามันจะไปกวนมันไป มันไปหยอกพ่อไป มันบ่นอนที่นอนพ่อไป กูนะ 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 เออ เอา เอา เฮ็ดหยังกัน เอา เออ เซา หนี หนี พู้น มันม่วนไปเลยครับ พู้น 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 โอ้ย ไปหาหยอกกันข้างนอกพู้นไป ที่นอนกู